สวัสดีค่ะน้องบิว แล้วก็เจ้านายนะครับ น้องบิวคนที่หนึ่งนะลูก บิว เจ้านาย วันนี้มาช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า พี่เพิ่งถึงบ้านค่ะเออไม่ใช่พี่ พี่พี่หิ้วใจนะ หรือแม่ตองนะพล ธันวานะคะลูก ธันวา ต้นข้าว ปังปอน ต้นข้าว ปังปอนนะลูก ปังปอน เฟรม ปลายฝน เฟรม ปลายฝน ขอโทษนะคะ วันนี้มาช้านิดนึง เพราะว่า อ่า เพิ่งจะเดินทางถึงบ้านนะคะ โค้ก อ่า ขอบคุณค่ะจ้าลูก ขอบคุณมากๆ ขอบคุณเช่นกันที่เข้ามาชมนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนขนมปังนะลูกนะ อ่า ทานอส ทานอสนะ อ่า น้องนัทนิชา นัท นิชานะลูก นัทนิชา แล้วก็พรพร พรพร สวัสดีนะคะ วันนี้ เอ่อ เราก็จะ โดยปกติเราจะอยู่ประมาณยี่สิบ เห็นถ่ายคลิปด้วยใช่ค่ะ ทั้งถ่ายคลิปทั้งทำไปนอนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ไปทัศนศึกษาจะลูกข้าวน้องข้าวนะลูกนะ สวัสดีนะคะลูก วันนี้ใช่ค่ะพี่แม่ก็ถ่ายคลิปด้วยลูก ก็คือทุกคนสนับสนุนแม่โดยการไปดูคลิปให้แม่หน่อยนะคะ คลิปในช่องฮีลใจสบายอารมณ์นะคะ ช่องฮีลใจสบายอารมณ์อ่ะ อ่าไปปะเขียนผิดค่ะ รอบแรกหนูเขียนว่าพล อ๋อพรใช่ไหมอาดาจะปะภาวริน ปะภาวริน วันนี้น่าจะยังปะภาวรินน่าจะคนน้อยอยู่นะ น่าจะเขียนได้ครบทุกคน เถาวันนะคะ เถาวัน วันนี้เข้ามาสิบห้าคน แซนด์วิช แม่จะอยู่ไม่นาน ประมาณยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้านาทีนะคะ ดีครับ อ่ะ H A R K E N H A R K E N นะลูก สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดเขียนชื่อนะ อ่า ธานอส โรบอทนะ ตันหยงเขียนลงให้หน่อยได้จ้ะลูก ตันหยงนะ ตันหยง นะคะ สีช่อง หิวใจ อ่า ชื่อช่อง ฮีลใจสบายอารมณ์นะคะลูก คือช่องนี้แหละค่ะ ฮีลใจสบายอารมณ์ กาย น้องกายนะคะลูก ไปอาบน้ำก่อนนะคะจ้า โชค โชคดีนะคะ ลูกนอนกี่ทุ่มคะ แม่นอนประมาณสี่ทุ่มค่ะลูก ฮีลใจ ช่องฮีลใจสบายอารมณ์นะคะ ชามิง เอฟ ซี จ้า ขอบคุณมากๆเลย C H A R M I N G สิบเอ็ด วันนี้มีโอกาสได้ดูชื่อช่องด้วย มิกค่า มิกก้านะ มิกก้า น้องปิงปิงหรือเปล่าเนี่ยที่ส่ง Super Chat ให้แม่เนี่ย แม่เขียนเป็นมิกก้า แม่คะต้นข้าวกับกับข้าวคนเดียวกันค่ะ ให้แม่เขียนตามที่แม่ถนัดเลยได้ลูก ข้าวเนาะ ต้นข้าวก็ได้เนาะ อ่ะแม่เขียนให้ทั้งสองชื่อเลย เพราะว่าคนไม่เยอะ น้องหยก น้องติวเตอร์แจม วันนี้มีโอกาสได้ เขียนทุกคนที่ขอ เพราะว่าเข้ามาในไลฟ์สามสิบเอ็ดคน โอ้มีบางวันที่เข้ามา ห้าหมื่นเลย พร้อมกันสองร้อยสามร้อยกว่าคนบางที วันนี้ได้หายใจแล้ว ชำนาญ สวัสดีค่ะ ชำนาญ วันนี้ก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบ ปันปันมาแล้ว สวัสดีจ้าลูกปันปัน ประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้านะคะ ชื่อของหมวยได้ไหมคะ ได้จ้ะลูก หมวย ใส่มาเลยลูก หมวย อ่า แชมป์เอิร์ธ เอิร์ธ เขียนแบบนี้นะ เอิร์ธ จริงใจไม่จริงโจ้ ต้นกล้า กากาตูนนะลูก การ์ตูน ไอริน ไอรินนอนเนนะ แล้วก็มินพิงค์ พิงค์นะคะ พิงค์นาจา ไอรินนอหนูเนาะ ไอรินนอหนู แล้วก็นิชาภา N I C H A แล้วก็ P A นะจ๊ะลูก อ่า แล้วก็มิว น้องมิวนะ น้องมิว น้องคิว น้องคิวนะคะ นาฟ นาฟอร์ฟัน แล้วก็ ชามิงใช่ไหม ชามิง ลิตเติ้ล ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ชมนุสวยนะคะ จริงๆยังไม่ยังไม่สวยที่สุดนะ พออ่านได้นะครับ ขอบคุณมากๆเลย ที่ชื่นชม ข้าวกล้องนะคะลูก ข้าวกล้องคิง ไม้นะคะ ไม้ อ่านิชาพาแม่เขียนให้แล้วนะคะ ลูกนิชาพา ไข่เจียวไปแล้ว ออฟ ออฟ จ้ะบังอะไรเอ่ย ข้าวหอม ข้าวหอมนะลูกนะ ไม้ค่ะ ไม้ไปแล้วค่ะลูกอยู่นี่นะ ออมสิน ออมสิน พายุนะลูก พายุ บังเขียว บังเขียวเก่ง สมาย นะคะ พีพีเข็ม น้องเข็มนะลูก น้องเข็ม น้องออม ออโต้ ออโต้เด้อ เซฟโตโย เซฟโตโยนะคะ โตโย กัปตัน กัปตัน แล้วก็ พริ้ง พริ้งเหมือนเขียนไปแล้ว อ๋อ คนละ อันนั้นทิ้ง อันนี้พริ้งนอนหนู สองสี่จุดสี่เก้าถึงสี่จุดหนึ่งสอง โรบอทคืออะไรเอ่ย งง เตโช เดโช ไม่ใช่เตโชนะ เดโช เดโช ออฟนิพา เต้ ใบเฟิร์น เต้ ใบเฟิร์นนะลูก ใบเฟิร์น ข้าวตางกาด ข้าวตางน้องกาดนะคะ น้องกาด น้องน้ำ ใบหม่อนนะลูก ใบหม่อน แล้วก็เครป ข้าวตัง ข้าวตังนะคะ แล้วก็ Family นะ F A M I L Y นะคะ น้อง Family เต็งหนึ่งอุ้ม เต็งหนึ่งนะคะ อุ้ม อุ้ม พันบอส พันบอสนะคะ วันนี้คนดูน้อยนิดนึง เออค่อยยังชั่วนะ A I R P O R T นะคะ แล้วก็ธนาคาร น้องธนาคาร น้องยูนา เบีย ยูนา เบีย เบียนะลูก อ่ะ แล้วก็กล้วย แอร์พอร์ตไปแล้วจ้า แอร์พอร์ต นะคะ เลนเรน ธนาคารไปแล้ว ออโต้ ออโต้ อ่า นิพา นิพาเหมือนไปแล้วมันยังใช่ไหม พราว พราวไดโนเสาร์ น้องไดโนเสาร์ พี่หนูม่วง นิพาเขียนให้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นิพาอยู่นี่เห็นไหม แบม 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 ใบบุญ ใบบุญนะคะ ใส แอป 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 นะคะ แล้วก็น้องแพรว นะโม เอเดน เสือ ฟ้าใส วิน อัปเปอร์ นะคะลูก อัปเปอร์ อัปเปอร์ นะ เบลชบา เบลชบา อ่า พิมพ์ดาว พิมพ์ดาวเด้อ แล้วก็ณดลครับ ณดล ต้า โฮ สวยไหม สวยไหมนะ แล้วก็ พาสเทล ทุกคนสนับสนุนแม่โดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไปดู ไปดูคลิปใน อ่า คลิปสั้นนะคะ คลิปสั้นในช่องให้แม่หน่อยนะคะ ไตเติ้ล ไตเติ้ลต้าไปแล้วนะลูกนะ อ่ะ ปิ่น เนย โมจินะลูก โมจิชลากร ชลากร อ่า แล้วก็ บิ๊กไบค์ไก่ นางิ บิ๊กไบค์ไก่ นางินะคะ น้องพวย น้องปลิ้น ปลิ้น ต้นหนาว ต้นหนาวนะคะ อ๋อนออาวหนาว แล้วก็ปีใหม่ คนไหนที่ไม่เห็นคอมเมนต์แม่ก็จะเขียนชื่อให้นะลูกนะ เนโอ เนโอ เพ เพซี วิน อ่า น้ำ น้ำอิน จีน ฟอง ตาลนะคะลูก ตาล ออม น้องวิวไปแล้ว มีนะ มีนะนะคะ น้องอิสลี อิสลี จิน จินนะคะ แล้วก็ลำไพ ลำไพ นะ เป็ด น้องเป็ด น้องยูรินะลูก ยูริเจอแล้วนะลูกนะ ดีโด ดีโดนะคะ แล้วก็แฮมหง แฮม หง สกายฟ้าใส ฟ้าใสนะคะ แล้วก็เบน ใบโยก ใบโยกจักรจันทร์ น้องก้าว น้องมน ก้าว มน วีด้า วีด้านะลูกนะ อาแมนด้า อาแมนด้านะคะ เป็นไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แห่งความสนุกสนานนะลูกนะ อย่าพยายาม เราต้องส่งยิ้มมาให้เยอะๆนะคะ ขอให้ทุกคนส่งยิ้มและเป็นกำลังใจให้แม่ เห็นคอมเมนต์ของพวกเราไวๆนะลูกนะ โดม อาโปนะลูก อาโปแปลว่าน้ำ ยาย่า ยาย่า นะคะ ติงติง ติงติง เพชรนะคะลูก เพชร อ่า อันเอ็ม เขียนได้สองชื่อ นอกนั้นอ่านไม่ทัน พี่ดาว ดรีมนะคะ ดรีม พี่ดาวดรีม แล้วก็ฟลุก อ่า ฟลุกกอไก่ใช่ไหม ทักทายจากพิมพ์ ลำไพไปแล้วค่ะ พิมพ์ สปาย แก้วไปแล้วนะ แก้วไปยังนี่ไงแก้วไปแล้ว ใบตองน้ำมนต์ ใบตองน้ำมนต์นะคะ วันนี้ทุกคนสนับสนุนแม่โดยการไปดูคลิปสั้นให้แม่หน่อยนะลูกนะ ออโต้อะภาษาอังกฤษ แก้มใส อืมทำไมแบตแบตหมดแล้วเนี่ย เออ แบตแม่หมด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ มืดเลย ตายตายตาย ขออภัย ขออภัย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะ คนมาแล้วแบต แบตเหลือน้อย เหลือห้าเปอร์เซ็นต์เอง ลืม อ่ะ มิกเฟรน มาร์ค มิก เฟรน อืม มาร์กนะคะ มาร์ก มาแล้ว แบตมาแล้ว มาร์ก กัน ครูทรายนะคะ ครูทราย แล้วก็ ธีรพัฒน์ ทุกคนส่งอีโมจิเป็นกำลังใจให้แม่มองเห็นคลิปของพวกเราอ่าด้วยนะคะ น้องไหม อนนา นะคะ วิว วิว ปลายข้าวนะคะ ปลายข้าว ปลายข้าวนะ อ่า ตรงตรง ตรงตรง องศา องศาคะ อ่า ถ้าเขียนตัวอักษรประเทศอื่นแม่อาจ มองไม่เห็นนะ นัด ยะ วา เฟิร์น เฟิร์น ป้อง ป้อง แล้วก็ แพรว เจ ทุกคนสนับสนุนแม่โดยการไปดูคลิปสั้นในช่องฮีลใจสบายอารมณ์ให้หน่อยนะคะ ช่องฮีลใจสบายอารมณ์นะ แล้วก็ชินะลูก ชิ โอลีฟ โอลีฟ ตองบอส ตองบอส วี นะนาบี นาบีนะ เจนนี่ เดือนสิงหานี้แม่ไลฟ์ทุกวันนะลูกนะ ปกติแม่จะไลฟ์แค่ตำลึง ไลฟ์แค่วันเสาร์วันเดียว แต่เนื่องจากว่า ทุกคน สนับสนุนให้เปิดช่องเปิดรายได้ได้นะคะ ก็เลยไลฟ์ทุกวัน ออน ต่อแล้วก็ อ่า อิ ซา โตใช่ไหมอิสโตอินเปล่า สกอต สกอต อ่า พิมพ์วสุ มินินะลูก มินิ มินิตำลึงไปแล้ว ฮาลีฟ ฮาลีฟนะจ๊ะ แล้วก็บอล น้องบอล ซอ บอล ซอนะคะ แล้วก็ปิง ปิง ขิม ฟาติมา ฟาติมะใช่ไหม แล้วก็เมษาบาซีละ บาชิละ อ่า นะคะ เขียนแพลวสองรอบจ้ะ อาจจะสองคนก็ได้นะ เนท เนท อาจจะมีแพลวสองคนนะคะ แม่ไม่ได้ดูช่องภูลิน ภูรินัท ภู ลีนัท แล้วก็น้องนายนะคะ นาย เปิ้ล เปิ้ลนะคะลูก บาโร บาโร ซิม นะ เอมมี่ มุก เอม มี่ มุกนะลูกนะ มุก แล้วก็ เอิร์ธ เอิร์ธ ตำลึงไปแล้ว ตำลึงเหมือนไปแล้วนะ ตำลึงอ่ะ อ่ะ เขียนอีกรอบก็ได้ เผื่อเป็นตำลึงคนใหม่ ฟาติน่าค่ะ อ๋อ ฟาติน่า อาภู น้องสีนะคะ น้องสี น้องไคเซอร์ ไคเซอร์ เท่มาก หมูแฮม หมูแฮมนะลูก หมูแฮม ชัย กีตาร์ กีตาร์ พันค่ะ พัน แคน พี อากู้ อากู้เนาะ เอ พอใจ พอใจนะคะลูก พลอยดาว ตอนนี้มันเลยยี่สิบนาทีแล้ว เดี๋ยวแม่จะปิดแล้วนะ อิวอิวใช่ไหม อิวอิวอ่ะ เขียนอีกบรรทัดสุดท้าย มันนี่สมาร์ทโฟน มันนี่สมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะทุกคน Gmail เพชร เดี๋ยวบรรทัดนี้บรรทัดสุดท้ายนะคะ ยี่สิบนาทีนะคะ มาติน ยังไม่มี Super Thanks แม่จะไปก่อนนะ อ่า อ้อย น้องอ้อยนะคะ ผมกลับมาแล้วเมื่อวานสมาร์ทโฟนจ้ะ ฮารุ อาฮารุ ตำลึงไปแล้ว ฮารุ ติ่ง ติ่งนะคะ อ่า แล้วก็กัปตันไปแล้วอ่ะ เกอ น้องเกอ เกอ แล้วก็เปเปอร์ อ่า ชื่อสุดท้าย ไกด์ โอเค วันนี้ยี่สิบนาทีแล้วนะลูกนะ เก้าร้อยเก้าคนเพิ่งจะเข้ามา เขียนนาอีฟตรงนี้แล้วกันนะ นาอีฟ เบ้านะ น้องเบ้า แม็ก แทรกตรงนี้ให้อ่ะ เมวิน ของขวัญนะคะ ของขวัญแล้วก็ เออผมชื่อสิงห์ ไม่ทันละ โอ้เข้ากันมาร้อยสามสิบกว่าคน เพิ่งจะเข้ามาเนาะยี่สิบสอง ยี่สิบสองนาฬิกาเลยเอ้ยยี่สิบนาทีนี้แม่ ขอ ยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยว เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ดิว มีนาไปยังมีนา อ่า มีนา bye bye จ้า มีนา เดี๋ยวพยายามหาที่แทรกให้อยู่ หมดแล้วหมดแล้ว ชาเย็น โอเค เจอกันพรุ่งนี้นะคะทุกคน พรุ่งนี้ทุ่มสิบห้านะ ถ้าทุ่มสิบห้ายังไม่เปิดก็อาจจะประมาณทุ่มครึ่งอะไรเนี่ยนะคะ แต่จะพยายามทุ่มสิบห้าเพราะว่าบางทียังกลับมาไม่ถึงบ้าน สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายก่อนนะ ยี่สิบนาทีแล้วจ้ะ ยี่สิบสองแล้ว พรุ่งนี้เจอกันจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ร้อยสิบแปดท่าน อย่าลืมนะคะ ไปดูคลิปสั้นให้แม่ด้วยนะ ในช่องฮีลใจสบายอารมณ์นะคะ สวัสดีจ้า